พญายมราชคือใครนะครับก็คือเป็นผู้ที่เป็นหัวหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ นรก แต่ทีนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนคือคนทั่วไปมักจะเข้าใจว่าพญายมราชคือผู้ทำหน้าที่ตัดสินว่าดวงวิญญาณไหนจะต้องลงนรกหรือบางคนก็กลัวถึงขนาดว่าเป็นผู้ที่คอยพาดวงวิญญาณลงนรก แต่จริงๆตำแหน่งของพญายมราชเนี่ยคือตำแหน่งของเทวดาที่มาทำหน้าที่กันไม่ให้วิญญาณลงนรก ตรงที่เป็นสำนักของพญายมราชเนี่ยจะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกสวรรค์แล้วก็นรก พญายมราชไม่ได้อยู่ในนรกเหมือนที่เราเคยเห็นในหนัง แต่ว่าท่านอยู่ในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาในจุดที่เชื่อมต่อกับโลกแล้วก็ นรกเวลาที่ดวงวิญญาณเข้ามาตรงนี้เนี่ย ท่านจะคอยถามว่าเธอจำได้ไหมว่าเธอเคยทำความดีอะไรมาบ้างหรือเปล่า ถ้าเขาเคยทำเขานึกได้ด้วยความดีที่เขาเคยทำน่ะก็จะส่งให้เขาไปเป็นมนุษย์ไปสวรรค์ก็แล้วแต่แต่ถ้าถามแล้วสามรอบก็ยังตอบไม่ได้ก็แสดงว่ามันเป็นจังหวะที่กรรมให้ผลเขาจริงๆก็ต้องให้เขาลงนรกไปตามกรรมเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพญายมไม่เกี่ยวข้องกับการตัดสินไม่เกี่ยวข้องกับการพาใครไปสวรรค์หรือนรก เป็นแค่คนคอยเตือนให้จิตสุดท้ายเขาระลึกได้ ถ้าเขาระลึกได้เขาก็ไปที่ดีถ้าเขาระลึกไม่ได้ก็ต้องไปตามกรรมคือไม่ใช่พญายมเป็นคนพาลงไป ตำแหน่งของพญายมราชคือทำงานครอบคลุมในเรื่องของโลกวิญญาณเกี่ยวกับโลกหลังความตายตรงนี้ทั้งหมดตั้งแต่การที่มีพวกยมทูตที่เป็นบริวารที่ไปพาเอาดวงวิญญาณมาณจุดนี้ด้วยคนบางคนเนี่ยเขาก็เป็นสัมภเวสีหมุนเวียนอยู่บริเวณนั้นไม่ยอมไปไหนไม่ยอมอะไรต่างๆอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นพวกยมทูตบางทีก็คือทำหน้าที่คือไปดึงเข้ามาเข้าคิวตรงนี้ให้เร็วขึ้นเพื่อให้เขาไม่ต้องมาติดค้างเสียเวลาอยู่ในโลกเป็นพันเป็นหมื่นปีให้ไปใช้กรรมหรือไปรับบุญตามกำลังของเขาไปเลย ระบบการทำงานของพญายมราชก็ต้องบอกว่ามันจะไม่เหมือนกับที่เราเข้าใจคือถ้าเป็นตามศาสนาเทวนิยมอ่ะเขาก็จะมีพระเจ้าองค์เดียวมีพญายมองค์เดียวมีอะไรไปเลยแต่จริงๆแล้ว พญายมเป็นตำแหน่งตำแหน่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นพญายมราชท้าวจตุโลกบาลท้าวพระอินทร์คือท้าวสักกะเทวราชอะไรพวกนี้เป็นตำแหน่งที่เปลี่ยนได้ตลอดแต่ว่าโดยพื้นฐานต้องเป็นเทวดาที่มีกำลังบุญสูงเพราะว่า มันต้องคุมโลกวิญญาณทั้งหมดได้ต้องจัดการกับวิญญาณทั้งหมดได้ คือบริวารท่านก็เหมือนเทวดาต่างๆท่านก็จะมีบริวารเยอะอย่างสุวรรณสุวรรณอะไรนี้ก็คือเหมือนกับเป็นองครักษ์ที่แบบดูแลใกล้ชิดกับท่านแล้วก็จะมีพวกยมทูตต่างๆซึ่งยมทูตก็มีหลายเกรดมีทั้งที่เป็นเทวดาก็มีมีทั้งที่เป็นผีก็มีเพราะว่าดวงวิญญาณที่ตายในโลกแต่ละวันมันเยอะมากเพราะฉะนั้นจะให้เทวดามารับงานไปทั้งหมดมันก็ไม่ไหวบางทีเทวดาก็ต้องส่งพวกผีที่เป็นบริวารของเทวดาของเขาอีกทีไปตามเอาดวงวิญญาณมาก็มีเพราะฉะนั้นมันเลยมันเกิดเลยเกิดเคสที่เราชอบได้ยินว่าเอาวิญญาณไปผิดตัว ผีบางทีมันก็รู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งเห็นคนชื่อเหมือนกันตายที่เดียวกันก็ไปเอามาพอเอามาเสร็จ ท่านก็มาดูอ้าวไม่ใช่คือไหนๆมาแล้วท่านก็จะให้ไปดู เพื่อให้กลับไปบอกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ว่าเนี่ยนรกมันลำบากมันเป็นทุกข์มากอย่าได้มาหาลงกันอย่ามาทำความชั่วอย่าอะไรก็เลยเป็นเรื่องเล่าที่เรา ได้ยินต่างๆกันมาเยอะ ความเข้าใจเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของพญายมราชเนี่ยคนมักจะเข้าใจว่าต้องเป็นตัวสีแดงมีเขามีเขี้ยวเป็นยักษ์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนไปติดภาพว่าท่านอยู่ในนรกแล้วก็คอยทำทำร้ายวิญญาณแต่จริงๆไม่ใช่อย่างที่บอกคือพญายมราชเนี่ยเป็นเทวดาและเป็นเทวดาชั้นสูงด้วยเพราะต้องทำตำแหน่งเป็นเป็นเป็นราชาที่ดูแลเกี่ยวกับโลกวิญญาณตรงนี้เพราะฉะนั้นตัวท่านจริงๆบางทีเป็นพรหมบางทีเป็นอริยบุคคลบางทีเป็นโพธิสัตว์แล้วแต่ว่าใครจะมารับตำแหน่งแล้วก็สำนักของท่านก็ไม่ได้เป็นแบบ เป็นไฟเป็นอะไรน่ากลัวอะไรคือเป็นสำนักคือเป็นวิมานของเทวดาแต่ว่าถ้าเกิดคุณเลยจากตรงนั้นไปข้างหลังของท่านก็คือนรก บัญชีต่างๆที่เราชอบเข้าใจบัญชีหนังหมาบัญชีอะไรต่างๆพวกนี้จริงๆอ่ะไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่าพญายมท่านไม่ได้รู้กรรมโดยการนั่งอ่านบัญชีแต่ว่าด้วยความที่ท่านเป็นเทวดาท่านแค่มองท่านก็รู้แล้วว่ากรรมที่บันทึกมาคืออะไรเพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์โกหก เพราะมันอยู่ในใจเราเลยเราโกหกสิ่งที่อยู่ในใจเราไม่ได้อยู่แล้ว ที่ครูบาอาจารย์ท่านมักจะแนะนำก็คือถ้าเวลาที่เราจะทำบุญอะไรก็ตามเนี่ยให้เรา ระลึกถึงพญายมราชว่าให้ท่านเป็นพยานในบุญนั้นด้วยเสมออย่างเช่นใส่บาตรตอนเช้าก็พญายมเป็นพยานด้วยสวดมนต์วันนี้ก็พญายมเป็นพยานด้วยถ้าเราบอกไว้แบบนี้แล้วเราบังเอิญต้องผ่านไปที่สำนักพญายมตอนที่เราตายไปแล้วท่านสามารถบอกได้เพราะว่าเราเคยบอกท่านไว้แต่ถ้าไม่เคยบอกก็ท่านก็ไม่มีสิทธิ์จะพูด คือตำแหน่งของท่านจริงๆอ่ะดูแล ทางผ่านไปสู่นรกแต่ว่าด้วยความที่ท่านเป็นเทวดาที่มีบารมีมากเราสามารถจะขอบารมีท่านในการดูแลคุ้มครองรักษาป้องกันอันตรายเกี่ยวกับพวกภูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำสิ่งไม่ดีต่างๆได้ทั้งหมดเพราะว่าดวงตาของพญายมราชเนี่ยถือเป็นหนึ่งในห้าอาวุธที่มีอานุภาพที่สุดคือแค่ผีเห็นตาพญายมอ่ะมันก็กลัวหัวหดแล้วล่ะเพราะว่ามันถือว่ามันมันมีความร้อนแรงมันเหมือนไฟนรกมันเหมือนอะไรประมาณอย่างนี้ อานิสงส์ของการบูชาพญายมเนี่ยค่อนข้างเยอะ แน่นอนว่าเป็นเทวตานุสติคือเราบูชาผู้ที่เป็นเทวดาคือผู้ที่มีบุญกุศลคุณความดีพญายมนั้นท่านเป็นสัญลักษณ์ของเทวดาที่เกี่ยวข้องกับความตายเพราะฉะนั้นผู้ที่บูชาพญายมอยู่เสมอจึงได้เรื่องของความไม่ประมาทในชีวิตเพราะว่าถ้านึกถึงพญายมเมื่อไหร่ก็ต้องนึกถึงความตายเมื่อนั้นคือเราต้องไม่ประมาททุกวันว่าฉันตายแน่ฉันตายแน่เพราะฉะนั้นความชั่วฉันอย่าทำนะความดีต้องทำให้มากๆนะแล้วอีกอันหนึ่งที่เราได้อานิสงส์คือในเมื่อพญายมท่านเป็นผู้ที่อยู่ตรงจุด เชื่อมต่อระหว่างโลกวิญญาณเพราะฉะนั้นถ้าบังเอิญว่าตายไปแล้วเราจับพลัดจับผลูเกิดตกค้างอยู่ในโลกการที่เรานึกถึงท่านให้เป็นท่านเป็นพยานอยู่เสมอเวลาเราทำอะไรดีเวลาไปถึงตรงนั้นท่านก็สามารถจะบอกกล่าวชี้ทางให้เราได้ ดวงวิญญาณทุกดวงที่ตายไม่จำเป็นต้องไปหาพญายมถ้าคุณทำบุญสมัยมีชีวิตเยอะพอตายแล้วคุณไม่ต้องไปหาพญายมคุณขึ้นสวรรค์เลยคือคุณมีกำลังพอที่จะไปสวรรค์หรือถ้าเกิดคุณทำชั่วมากเนี่ยคุณตายแล้วก็ไม่ต้องผ่านพญายมคุณลงนรกโดยตรงเลยพวกที่ผ่านคือเฉพาะพวกดวงวิญญาณที่ดีมั่งชั่วมั่งไม่มีความแน่ความนอนมีความยึดติดผูกพันกับสถานที่ตายก่อนกำหนดอะไรพวกอย่างเงี้ยที่มันไม่มีกำลังจะไปได้ท่านถึงจะค่อยไปรวมมาแต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณไปสวรรค์แล้วคุณจะไม่ต้องลงนรกอีกคือพอบุญที่ได้ขึ้นสวรรค์หมดคุณอาจจะลงนรกตามกรรมที่มีต่อมาก็ได้ก็คือมันไม่มีความแน่นอนจนกว่าคุณจะเข้าถึงพระนิพพานคือดับทุกข์โดยสิ้นเชิงมันก็ยังวนเวียนเกิดตายนรกสวรรค์มนุษย์สัตว์อะไรต่างๆ